สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมล่าสุดนะครับ ตอนนี้ จอดด่วนนะครับ จอดด่วน นี่ครับรถลุงนะครับ เรามาจอด ทำอะไรกันนะครับผม เราไปสอบถามลุงนะครับ อ้าวลุง จอดน่าจะเข้าเซเว่นเนาะลุงน่าจะเข้าเซเว่นนะครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับ เราถึงปตทนะครับปตท อำเภอวานรนิวาสนะครับ ก็อีกประมาณ20โลนะครับ20 กิโลเมตรก็จะถึงวังเยี่ยมนะครับ วันนี้น่าจะเข้าวังเยี่ยมก่อนนะครับ รถเอ็มนะครับ ก็เข้าวังเยี่ยมก่อนนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะครับ เราออกมาจากกกอกก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ให้กับพี่ๆ FC นะครับ ได้รับชมรับฟังนะครับผมถึงไหนแล้วเนาะก็มีหลายท่านนะครับ เป็นห่วงสำหรับการเดินทางตอน ค่ำๆมืดๆดึกๆดื่นๆนะครับผมก็ล่าสุดเนาะ ลุงก็เข้าเซเว่นนะครับ ไปซื้อของให้ หาอะไรรองท้องนะครับ เพราะว่าก็3 ทุ่มแล้วก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับแต่ไปเช็ครถเช็ครถ เช็ครถเช็ครานะครับผมนี่ ยังอยู่ดีนะครับผูกรัดมัดตึงยังแน่นอยู่นะครับ สำหรับเชือก อัปเดตล่าสุดเนาะ ที่ปตท.วานรนิวาสนะครับ ว่ามี KFC ด้วยเหรอครับปั๊มนี้ ปั๊มใหญ่นะครับเนี่ยโหมี KFC ด้วยนะครับผม ก็กลับไปถึงก็น่าจะพักผ่อนนะครับ พักผ่อนกันพรุ่งนี้เอาของไปลงที่จำปาดงนะครับก็เดี๋ยวเราไปอัปเดต องค์ปู่นะครับ องค์ปู่ปาริจิตองค์จำลองนะครับ เอ็มยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ เพราะว่า ช่างก็เข้ามาวันราชการนะครับ เอ็มก็ไม่อยู่เนาะก็ได้ดูผ่านคลิปหลายๆช่อง YouTube พี่น้อง YouTube เราสวยมากนะครับ สวยมากเสมือนจริงมากนะครับ องค์จำลอง ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ในที่ปตท.วานรนิวาสนะครับปตท.วานร อีก 20 โลนะครับ 20 กิโลถึงที่หมายนะครับผม ก็ประมาณสัก กิโลละนาทีนะครับ ตีไป 20 นาที ก็ถือว่า ขี่มาก็ ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันดึกเนาะแต่รถก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับรถโล่งครับ ก็ขี่ง่ายขี่สบายเนาะรถหนักก็ขี่ง่ายนะครับ ก็อัปเดต ล่าสุดนะครับ ที่ปตท.วานรนิวาสนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเอ็มเข้าไปซื้อของในเซเว่นหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ นี่ลุงมา เต็มเลยลุงมา ครับผมสวัสดีครับ